สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องหญิงพักที่โรงแรมอยู่สบาย อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬนะคะ มาพักดูค่ะ โรงแรมนี่จอดรถหน้าห้องได้เลยค่ะ บรรยากาศดีดี ราคาที่พัก 600 บาทค่ะ มีกาแฟให้ทานนะคะ สิทานตอนใดก็ทานได้ค่ะ มีถ้วยจานให้ยืมพร้อมนะคะ อยู่หน้าบันไดค่ะ ชั้น 2 ก็มีต่างหากนะคะ ห้องเต็มซุมื้อค่ะ ต้องจองนะคะ โทรมาจองในเพจเพิ่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งในห้องค่ะ ห้องจะบอกว่าเป็นห้องลายหินอ่อนนะคะ เตียงเป็นเตียง 6 ฟุตค่ะ เป็นงานบิวท์อินนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งเพิ่นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย ทีวีเพิ่นก็มีให้เบิ่งนะคะ รัดโต๊ะนั่งเฮ็ดงานเพิ่นก็มีค่ะ มีตู้เย็นนะคะ มีกาแฟให้ มีน้ำให้สองขวดจ้ะ มีสบู่ ครีมอาบน้ำ หมวกอาบน้ำเพิ่นก็มีให้นะคะ ด้านนอกเพิ่นก็เป็นหม่องตากผ้า หม่องล้างมือแปรงฟันหม่องนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็สิมีผ้าม่านค่ะ ข้างในห้องน้ำก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ แยกสัดส่วนชัดเจนเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ อยู่สบายบึงกาฬ มาพักได้เลยจ้า